สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากินข้าวกันนะคะ มีไข่กุ้ง สาหร่ายแล้วก็ข้าวเปล่านะคะ แล้วก็จะมาใส่ไข่กุ้งก่อน อึ๊บ อึ๊บ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็ตักใส่นี่ อันนี้นะคะ โอเค พอแค่นี้แล้วก็คน นี่ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กินค่ะ อืม ตอนเที่ยงยังไม่ต้องกินข้าวอีกค่ะ
ค่ะ
พยายามพิเศษ
หมดแล้วค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน